บริษัทของเราค่ะ CEO ทำให้การบริหารงานติดขัด แล้วก็ไม่รู้ว่าคุณใหญ่จะกลับมาทำงานได้เมื่อไหร่ด้วย
นี่เธอแช่งพี่ใหญ่เหรอ
ขอโทษนะคะ การประชุมในวันนี้น้ำอยากให้ทุกคนเลิกใช้อารมณ์ แล้วมาคุยกันด้วยเหตุผล คือตอนนี้สยามรพีกำลังวิกฤตนะคะ
ได้ เธอต้องการอะไร
น้ำอยากให้บอร์ดร่วมกันโหวตหา CEO คนใหม่ ขึ้นมาทำหน้าที่แทนคุณใหญ่ค่ะ
อาเสนอให้น้ำนั่งตำแหน่ง CEO แทนใหญ่
อันนี้
ใครเห็นด้วยยกมือเลยค่ะ น้ำขอใช้สิทธิ์คุณใหญ่ค่ะ
4-3 สีน้ำ นั่งตำแหน่ง CEO แทนใหญ่
วาระแรกที่น้ำอยากให้ทุกคนร่วมกันแก้ไขปัญหาก็คือ เรื่องของการบริหารงานที่ไม่มีประสิทธิภาพของคนในบอร์ดบริหาร ทำให้ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่สามารถแก้ไขได้ ในฐานะ CEO น้ำขอให้ทุกคน ลงมติโหวตให้คุณวีริน คุณโปรยฝน แล้วก็คุณทะเลหลวง ออกจากตำแหน่งการบริหารงาน เริ่มที่คุณวีรินก่อนเลยแล้วกันนะคะ ใครเห็นด้วยที่จะให้ปลดคุณวีรินออกจากการทำงานนี้บ้างคะยกมือเลยค่ะ
ทายาทหมายเลข1 ดูย้อนหลังเต็มๆที่เดียวทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน31และแอป oneD
สมัคร oneD Premium ดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันนี้ดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย